สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเดินทาง มารับชมนะครับใกล้โค้งสุดท้ายนะครับผม ปู่อยู่ป่าช้า นะครับงวดที่ผ่านมาเก้าหนึ่งครับผมหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับผมพาเดินทางมาหาคู่บา นะครับคู่บาว่าเมื่อคืนได้คุยกับปู่อยู่ป่า ปู่อยู่ป่าช้าแล้ว นะครับ ปู่ว่าจังไดจังมาฟังมาชมนำกัน ย้ำก่อนโค้งสุดท้ายหรือจะโค้งสุดท้ายพี่น้องนะครับงวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเดินทางมาหอดมาถึงแล้วครับผมโอ้บ่าวเฒ่าได้ยินครูบาเว้าให้ฟังว่าได้คุยกับปู่แล้วเป็นขนคิงลุกไหมครับโอ้เป็นตื่นเต้นจังใดบ่รู้ นะครับเป็นตื่นเต้นจังใดบ่รู้เพราะว่านะครับ ปู่อยู่ป่าช้าตัวเลขน้อยคู่น้อยชุดนะครับงวดที่แล้วก็ให้หางเดียวนะครับก็ให้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเพิ่นก็ย้ำน้ำมากลับตัวด้วย นะครับท่านผู้ชมเอามาหอดมาถึงนะครับผมเข้าไปกราบนมัสการครูบานำกันครูบาว่ามือขึ้นได้คุยกับปู่อยู่ป่าช้าแล้ว นะครับปู่ว่าจังไดไปชมไปฟังนำกันครับ กราบนมัสการครับครูบาครับ
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
อ่า
เอาพี่น้อง เบิ่งของงวดที่ผ่านมานะครับผม นะครับ
ป่าช้า
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับปู่อยู่ป่าช้าจะให้แค่หางเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแล้วก็ปู่ให้ต่องวดมาแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ครูบาว่ามื้อคืน ได้คุยกับปู่อยู่ป่าช้าแล้ว นะครับปู่เว้าหยังสู่ครูบาฟัง จังมาฟังนำกันนี่ครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งตรงตรงๆโอ้ นะครับผม เห็นครูบาเว้าสู่ฟัง กับขนคิงลุกดีครับครูบา
อืม โทรไปเล่นนำเพิ่นนั่นล่ะ
ครับผม
อ้อมไปอ้อมมาอันดับแรกก็คุยกันเสีย
ครับ
ทั้งอ้อมม่วนสุดท้าย
ครับผม
เพราะว่าเราต้องมีเทคนิคในการเว้านำพระผู้ใหญ่เด้
ครับ
ไปแล้วยิ่งตรงปุ๊บเพิ่นสิโอ้ยโทรมาหาก็มา อันนี้อันเดียวนะ
ครับ
ปู่สบายแล้วว่าเราก็อ้อมโลกซะก่อนถามสารทุกข์ทุกดิบจังซั่น
ครับ
ม่วนสุดท้ายเราจังเก็บว่า
ครับ
ต้องมี
แต่ว่าคันจะไปหาปู่บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้บ่ได้ดอกเพิ่น
แต่เห็นมานี่ปู่เพิ่นก็ฟ้าวกลับแล้วครับเออ
ก็ เบิ่งแหน่สังเกตเห็นบ่
ครับมาย่ำใดเห็นปู่อยู่แต่ว่าปู่
โอ้ไปก็เด้อ
ปู่ก็ฟ้าวขึ้นรถไปเลยท่านผู้ชม
เพิ่นบ่อยากอันนั้นเพิ่นอยากอยู่เงียบๆของเพิ่น
ครับ
อันนี้เขาบอกว่าครูบาเพิ่นก็บ่เว้าให้ฟัง
อันนี้ครูบาเป็นลูก
เพิ่นก็อนุเพิ่นก็อนุญาตให้ลงเนาะ
ครับ
จังกล้า
เพิ่นเป็นลูกอ่าครูบาเป็นลูกศิษย์ปู่เด้อพี่น้องเด้อครูบาจังถามปู่ได้อย่าสั่นคันคนอื่นถามนี่เพิ่นบ่บอก
เพิ่นเพิ่นว่าจังซี่ปู่คันปู่นิมิตดีนะผมผมเอาเอาอันตัวดีของปู่ไปอันนั้น เออ แล้วแต่แล้วห้ามันห้ามันแม่น
ครับ ครับ
ห้าเขามาเฮ็ดมาสร้างซอย
ครับ
เพิ่นก็เว้าไปตามนี้
ครับผม
แต่หัดยังให้เขามาวุ่นวายนำผมเด้อ
<laughs> ครับ
ผมยังอยู่อันนั้นเพิ่นว่า
นะครับก็เป็นจังบุญเนาะครูบาเนาะ ครับ อ่าปูเพิ่นโผดภายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะนี่แหละครับ
แม่ เพิ่น เพิ่นก็เป็นพระผู้เฒ่าเพิ่นก็สี่สิบกว่าพรรษาแล้วเนาะ
ครับปู
เพิ่นก็เป็นพระเถระแถว เขตนี้แหละ
เขตนี้ละอ่าเขตนี้ละท่านผู้ชม
แม่สายสายป่า คันเอ่ยซื้อปั๊บก็โว้ยรู้จักเบิดนั่นแหละเฮาบ่เอ่ยแหละ
เอา นะครับอ้าวโอ้เพิ่นมาจากไหนเอานี่ท่านผู้ชม ชุดที่ปู่ให้ต่องวด นี่นะครับ แคปหน้าจอ
ที่ไปเอาปัจจัยไปถวายเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
บ่าวเฒ่าฝากมาให้
ครับ
ก็เอาไปถวายปู่แล้วเพิ่นก็ดึงแขนไปเบิ่งบุตรเอ้ย
ครับ
ผีมาเขียนเลขคือที่เอาให้เบิ่งล่ะ
ครับ อันนี้ผีเขียนเลขให้อยู่เตาเตาเผา
เตาเผาอันที่ให้เบิ่งในคลิปนะ
ครับ ครับผม
มันก็เห็นคักกับตัวนี้มันตัวเดียวกัน
ครับ ของคู่บาเป็นศูนย์เจ็ดสองของปู่ป่าช้าเป็น สองเจ็ดศูนย์
บา
เน้นก็คือกัน
บานี่ครูบาก็เลยบอกว่าเอาลงนี่เลขครูบาก็อยู่ในนี่แหละ
ครับ
เลขครูบาอยู่นี่แต่สามตัวเดียวกันเลยแต่ว่ามันซับหมองอยู่กัน
ครับผม
ก็เลยลงของเพิ่นก่อนแต่ครูบาก็เลย เป็นถ้าลงคลิปของครูบาอันนี้ของเพิ่นจังซี่
ครับ เอา ครูบาที่ว่าโทรหาปูเมื่อคืนนี่
เออเพิ่นโทรโทรโทรถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าฝันว่าเด็กน้อยตกสางเก่าเพิ่นว่า
เพิ่นว่าจังใดเกาะ ครับ
เด็กน้อยตกสางเก่าสร้างแต่สมัยตะกี้มันจะมีสหายนะ
เด็กเด็กหน่อยตกสางเป็นสางเก่าน้ำสางเก่า
คนคน น้ำสางเก่าพวก
เป็นบอครับ
เป็นบ่อเก่าอันพวกสหายเขาเข้าป่าคนป่าคนดอนเขาหนี ทหารนี่เขาไปขุดสระเว้นเราไปไปพ่อ
ครับ
มานี่แล้วไปเห็นเด็กน้อยตกสาง
ครับ
เสียชีวิต
เออเด็กน้อยตกสางเสียชีวิตอ่า
เออ
ครับผม
เสียชีวิตอยู่ในสาง
ครับ
ปู้ตัวใดละปู้ไหมอีกแล้ว มีแม่นศูนย์หนึ่งหมดแล้วว่า
อืม
มีเป็นล่างหมดแล้วว่า
เด็กน้อยตกสางเก่า
แม่น
ที่เพิ่นฝันมันมาครับผม
แม่น
เพิ่นเรียกว่าศูนย์หนึ่ง
เพิ่นว่ามันตกสางเก้าเก้าโอ้เก้าขี้เงื้อขี้อย่างเหมือนนะผู้ไทยเพิ่นว่า
ครับ ตกสร้างเก้าคือเก่าแต่ว่าทั้งผู้ไทยจะว่าเป็นเก้าเก้า
ตกสาง อืม
ตกสร้างเก้า
ตกสางเก้า
ครับ
ไปแล้วพอสร้างเก้าน่ะแต่สมัยเพิ่นท่านได้บวชก็สร้างอันนี้ก็เคยเห็นเห็นอยู่เพิ่นว่า
ครับ
คุณ เด็กน้อยตก
อืม
อ้าวไปเอ็ดจังเด้อจากโป้งโป้งนั่นเลยจะไปหาตกสร้างแล้ววะ โป้งไปกันเลย เด็กน้อยก็เลยไปซ่องมึงโอ้ย
ครับ
ไอ้ขอรออยู่แล้วว่าเป็นแต่ตนศาสตร์แล้วว่า
เพิ่นว่าตัวใดเพิ่นว่าแต่ศูนย์หนึ่งนี่บ่ครับผู้บ่า
ศูนย์หนึ่ง
ครับ
แล้วว่าเด้
อืม
บู้แปลงแปรแปรตัวเป็นตัวใดละปู้มันสิมันเปลี่ยนร่างบ่เพิ่นว่า
ครับ
จักแล้วครับ
อืม
มันตกอยู่เตอเด้แล้วว่า
ครับ เออ
อืมอยู่กลผู้
ก้นก้นสร้าง
กลช้างผู้
โอ้ จะบ่
เป็นแต่ดีตนเพิ่นมา
จะเป็นล่างบ่ท่านผู้ชม
จักเลยเด้อ
เอาศูนย์หนึ่งบ่ครับเก้าเพิ่นสามตัวเพิ่นมาบ่ปูหรือจังได
แม่น เฮาสิคันคันคันเฮาสิแปลเอาก็
ครูบาว่าอย่างไรครับ
คันมันสิเอากอมกันกับของครูบานั่นเฮาก็โอ้ยเขาตีกับหนึ่งศูนย์เก้าเลยเนาะ
หนึ่งศูนย์เก้าครับผม
เนาะ
ครับผม
คือจังคือตัวนี้เห็นบ่เฮาใส่
เพิ่นให้ตัวใดครับ เพิ่นให้
หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าหั่นแหละ
ครูบาหนึ่งครูบาเนี่ยครูบาว่าหนึ่งศูนย์เก้าได้ครับเด้อ
เออครูบาแปลเด้
ครับ
ครูบาเอาเอาเอายัดใส่ให้ซื่อๆนี่
ครับ ครับผม
แล้วแต่สิมักแต่เพิ่นเพิ่นให้ตัวเดียวเขาเลยล่างเขียนไปโลดเอาตามเพิ่นเฮาบ่ต้องแปล ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง มาท่านผู้ชม เอาเอาทะลุบ่ อ่าท่านผู้ชมเอา เพิ่นบอกมาฝันว่าเด็กน้อยตกสร้างเก้านะพี่น้องเนาะทางผู้ไทยเพิ่นว่าจะว่าเก้า
เราว่าสร้างกับกบกลม
ตกลงไปข้างล่างอยู่ก้นสร้างปูเพิ่นว่าเป็น ศูนย์หนึ่ง
เป็นล่าง มัน
อันนี้คู่บา
คันมักสามโต
ถามักสามตัวคู่บาเพิ่นได้จับเพิ่นว่าสร้างเก้านะครับสร้างเก้าพี่น้อง
สร้างเก่าสร้างเก่า
<laughs> เป็นสร้างเป็นบ่อนะพี่น้องบ้านเฮาคือว่าบ่อน้ำสร้าง
หรือคันสิมักกะเฮาก็เอา
อันนี้ อันนี้งดเก่า
อันเก้าศูนย์หนึ่งก็ได้
เก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วแต่
เนาะครับผมครูบาเพิ่นว่าอืม
อันนั้น คือให้ซื่อๆดอก
<laughs> ครูบาเพิ่นจับสามตัวให้
แต่ของแต่ของเพิ่นตัวเดียวนี่ล่ะ
ครับ
นี่แหละเพิ่นว่าน่ะ
อื
ล่างนั่นล่ะเอ้าล่างนั่นล่ะ
ม
มันอยู่แต่มันอยู่ตารางเนี่ยมันอยู่ลึกๆพู
ครับผม ครับ
เราว่า
อืม
เราก็สิ ไปสั่นตัวแล้วปู่อันมักตัวใดอันที่ตัวนั้นนั่นคือเก้า ตัวนี้แหละ
เจ็ดสอง
แม่น
โอ้ท่านผู้ชม แคปหน้าจอตรงกับครูบา นะครับ
อันนี้บ่ได้อันนั้นเด้อ ดีแล้วล่ะเลขมันตรงกันมันบ่ปวงน่ะ
ครับ
อืมแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
มันบ่ไปใส่มาใส่อันนี้ก็ครูบาดึงอยากให้มันเข้ากับตัวนั้นซื่อๆพร้อม
ครับ ครับ
แล้วบัดนี้คันเฮาเฮาแปลเพิ่มเติมมันก็สิได้สร้างเก่า
ครับ
อืม
สามเก้ากับเก้าศูนย์
เฮาก็เลยเอาจังซี่
ครับ
แต่แต่ของเพิ่นเพิ่นให้ให้ที่
เพิ่นไหนมา
ให้ ให้แท้แท้เพิ่นคันว่าเพิ่นว่าล่างเฮาก็ว่าล่างเฮาบ่ไปดัดดัดแปลงเพิ่น
ครับ
คือมันเป็นเลขเพิ่น
ครับ
เฮาเอาเอาคำเว้าของเพิ่นมาเว้า
เพิ่นบอกว่าล่างได้บอกเจ้าค่ะ
แม่น
อันนี้ฝันที่ตองงวดผีเขียนให้อยู่เตาเผาเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อันนี้นั่นเพิ่นฝันว่า ตองว่านี่
ครับ
เพิ่นฝันว่า ปู่อัน ไปเบิ่งเอาเด้ออยู่เตาเผานะว่าซั่นบอกไปเบิ่งซื่อๆแต่เฮาบ่บอกว่าเป็นหยังเราไปเบิ่งบัดนี้ก็ที่หัวกะโหลกที่ไปถ่ายเบิ่งหั่น
ครับ ครับผม
มานี่ เรามาเบิ่งแล้วเราก็เลยฮ้องไปเบิ่งก็เขียนที่เห็นนั่นล่ะ
ครับ
เห็นเป็นสองเจ็ด แต่เลขศูนย์มันมาอยู่พี่เนาะ
ครับ
มันก็เลย นี่สิเบิ่งอีกอยู่บ่
ครับบอกเป็นหยังครับผม
อืมเบิ่งดูแล้วเนาะมันซ้ำซากพอแล้วก็แล้ว
เออ โอ้ได้คุยกับเพิ่นเมื่อคืนนี่ครับอืม
แม่นแม่น
จัง
นี่แหละคือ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 ตัวนี้แหละเพิ่นเพิ่ม
ครับ เพิ่นก็อย่ามาเด็กน้อยตกสางนะพี่น้องเด้อ
อืมเสียชีวิต
นะครับ เสียชีวิตอยู่ผู้ใดอยู่ก้นอยู่ก้นบ่อความฝันนะครับ ปู่เพิ่นเลยว่า ศูนย์หนึ่งล่าง นะครับแต่ว่าผู้ใดที่ปูเพิ่นให้ตองวดนี่ครับผมสองเจ็ดศูนย์ปูเพิ่นฝันว่าให้เอ่อในความฝันให้ไปเบิ่งอยู่เตาเผา
อืม
นะครับแล้วเพิ่นเขาเจ้าเขียนเลยเป็นตัวเลข
เบิ่งเป็นตัวเลขที่ที่ที่ให้ที่ให้เบิ่งนั่นล่ะ
มัน เพิ่น โอ้ผีเขียนไว้ป่ะครับ
สิแม่นตั่ว เฮาก็ บ่ฮู้นำเพิ่นเพิ่นเว้าตามเฮาเว้าตามครูบาบ่อยากดัดแปลงคำเว้าเพิ่นหลาย
ครับ อ่า คือเว้าตามที่เพิ่นบอกมา
เฮาไปเสริมมันสิมันสิเป็นปรุงแต่ง
อ่า อ่าท่านผู้ชมเดี๋ยวนี่งวดที่แล้ว หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งตรงๆเลขปูอยู่ป่าช้าคือจะได้มาแค่หางเดียวเท่านั้น นะครับอันนี้ก็ใกล้มือก็ถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วครับ ใกล้วันมาแล้วนะครับ โอ้บ่าวเฒ่าได้ฟังมือขึ้น อ่าพอดีคู่บานะครับโทรไปหา นะครับหลังจากคู่บาคุยกับปูคู่บาแล้วเออได้คุยกับปูอยู่ป่าช้าแล้วเด้อบ่าวเฒ่าจะมากับมาว่าสั่นก็เลยเข้ามาก็จนว่าขนลุกพุ่นพี่น้องได้ฟัง
แม่น
นะครับผม เลขปูก็ถือว่าแม่นนะครับเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม นะครับนี่ครับปูอยู่ป่าช้า นี่ครับ ปูฝันตั้งแต่ตองงวดนะครับเนาะ
โอ้ยหินก้อนหมู่พุ่นเลย
อันนี้เห็นอ่าที่เตาเผานะพี่น้องเนาะ นะครับฝันว่ามาบอกให้ไปเบิ้งที่เตาเผา
แม่นแต่หับบ่บอกว่าบ่บอกเป็นตัวเลข
ครับ
ไปเบิ่งมาไปเห็น
ให้ไปเบิ้ง ครับ สองเจ็ดศูนย์นี่ครับตัดกับเจ็ดศูนย์เจ็ดสองสองศูนย์ตรงกับคู่บาคู่บาศูนย์เจ็ดสองนะครับเน้นตัวเดียวกันเจ็ดสอง นะครับแล้วก็นี่ครับโค้งสุดท้ายนะเพิ่นบอกคู่บาว่าฝันว่าเด็กน้อยตกสาง นะครับผม บอกว่าศูนย์หนึ่งล่างคู่บาได้จับ เป็นสร้างเก้า
อืม
<laughs> สร้างเก้าเป็นสร้างเก้าพี่น้องตาทั้งผู้ไทยจะว่าเป็นสร้างเก้าสร้างเก้าพี่น้อง นะครับคู่บาผู้ใดจะมักเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อแคปหน้าจอครับเอากราบขอบคุญขอบคุณคู่บา
เออ
กับสาธุปูอยู่ปราสาทนะพี่น้องเนาะหาได้โชค ก่อนปีใหม่นะพี่น้องเด้อครับขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องที่จะเดินทางกลับบ้านปีใหม่เดินทางโดยสวัสดิภาพให้ได้โชคก่อนกลับบ้านนะพี่น้องเด้อนะครับกลับมาเยี่ยมญาติเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ให้มีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ นะครับขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผมพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ